สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาทำตามคำพูดของตัวเองนะที่ได้ให้ไว้กับทุกคนจากเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมรีวิว Sig Sauer พี สามหกห้า แล้วก็บอกทุกคนว่าเดี๋ยวผมจะเอาปืนกระบอกนี้มาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ โดยที่ปืนกระบอกนี้เนี่ยคือ Beretta 21A นะครับ มันไม่ได้เป็นปืนใหม่แต่อย่างใดเลย อันที่จริงถ้ากระบอกนี้เลยเนี่ยมันคือปืนที่พ่อซื้อให้กับแม่สักเมื่อประมาณ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับโอเค Beretta 21A นะครับ เออ ผมว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวปืนรุ่นนี้นะ เรามาคุยกันในเรื่องของตัวบริษัท Beretta ก่อนดีกว่า เชื่อหรือไม่ว่า Beretta เนี่ยเป็นบริษัทผลิตอาวุธปืนที่เก่าแก่ที่สุดในโลกนะครับ ส่วนว่าจะเก่าแก่แค่ไหนนั้นเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเสิร์ชแป๊บหนึ่งนะ อ่า นี่ไงล่ะ บริษัท Beretta นะครับ ก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับ ปีนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นก็แปลว่าบริษัทนี้เนี่ยเขาดำเนินกิจการมาแล้วเป็นระยะเวลาเกือบๆห้าร้อย ปีนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ Amazing มากๆสำหรับการที่บริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยจะอยู่รอดมาได้จนถึงขนาดนี้นะครับ เยี่ยมมาก Beretta กลับมาดูที่ตัวปืนของเรากันบ้างนะครับ เอ่อ Beretta Model 21A หรือว่า 21A bobcat เนี่ยถือว่าเป็นปืนขนาดเล็กนะครับ ถามว่าเล็กขนาดไหนก็ขนาดนี้ครับเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพมากขึ้นนะครับ ผมจะเอาปืนกระบอกนี้นะเทียบกับเจ้าตัว Sig Sauer พี สามหกห้า นะครับ ปืนยอดนิยมนี่นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตัว ยี่สิบเอ็ด เอ เนี่ยเขามีขนาดที่เล็กกว่าอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับ ลำกล้องของปืนรุ่นนี้เนี่ยยาวแค่ สองจุดสี่ นิ้วเท่านั้นเองนะครับ ส่วนน้ำหนักปืนเปล่าก็ สามร้อยสี่สิบ กรัม เบามากๆนะครับซึ่งด้วยคุณสมบัติที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยก็จะทำให้ปืนรุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับการที่จะเป็นปืนพกซ่อนนะครับ ก็จะพกซ่อนกันได้อย่างแนบเนียนเลยทีเดียว ในส่วนของศูนย์ปืนรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นศูนย์ตายนะครับ แบบตายสนิทเลยแหละ เพราะว่าอย่างศูนย์หลังเขาเนี่ยเขาก็จะบากลงไปบนสไลด์เลยนะครับ แล้วก็ศูนย์หน้าเนี่ยก็จะเป็นชิ้นเดียวกับตัวลำกล้องเลย ก็จะหมดสิทธิ์นะครับที่จะไปถอดเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับส่วนเรื่องภาพเวลาเรามองผ่านศูนย์ไปแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าศูนย์มันเล็กมากนะครับ นั่นแปลว่าอะไร นั่นแปลว่าเขาไม่ได้ออกแบบมาให้เล็งยิงปราณีตเนียนๆปั้นเอกแบบนั้นนะครับ มันเป็นปืนพกซ่อนยิงกันในระยะประชิดระยะเผาขน ยามภัยใกล้จะถึงตัวจริงๆนะครับ วัสดุที่เอามาทำปืนรุ่นนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วย สอง ส่วนหลักๆนะครับก็คือในเรื่องของลำกล้องแล้วก็สไลด์เนี่ยเขาจะทำจากเหล็กนะครับซึ่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยมันจะเป็น carbon steel นะครับแล้วก็ถ้าเป็นในส่วนของโครงปืนด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ ยกเว้นแต่ว่าถ้ามันเป็นปืนสีขาวหรือตัว inox เนี่ยอันนั้นเนี่ยข้างบนเนี่ยเขาจะเป็นตัว stainless steel นะครับแต่ส่วนข้างล่างก็อลูมิเนียมอลลอยเหมือนกัน แต่ไม่ว่าปืนจะมีรูปลักษณ์แบบไหนเนี่ยปืนรุ่นนี้เนี่ยเขาจะทำทางเลือกกระสุนมาให้สองแบบนะครับให้เราเลือกว่าเราจะใช้แบบที่เป็นจุดสองสอง แอล อาร์ หรือว่าจุดสองห้า เอ ซี พี แบบที่เจ้าปืนกระบอกนี้ใช้นะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่คุ้นว่ากระสุนจุดสองห้าคืออะไรนะครับนี่คือกระสุนขนาดจุดสองห้านะครับชื่อของมันคือจุดสองห้า Auto หรือจุดสองห้า เอ ซี พี หรือ หกจุดสามห้า มิลลิเมตร Browning นะครับก็แล้วแต่จะสะดวกเรียกเลยมันคือสิ่งสิ่งเดียวกันนะครับเมื่อเอามันมาเปรียบเทียบกับกระสุนขนาดจุดสองสองแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันมีขนาดที่ใหญ่กว่าจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับทีนี้ถ้าจะมาเปรียบเทียบกับเก้ามอมอกันบ้างนะครับก็จะเห็นว่าเก้ามอมอเนี่ยใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับหรือว่าอีกตัวนึงก็คือจุดสี่ห้า เอ ซี พี เนาะอ่าอันนี้ก็เพื่อให้ทุกคนเห็นถึงความแตกต่างนะครับ อย่างหนึ่งเกี่ยวกับกระสุนขนาดจุดสองห้านะครับนั่นก็คือว่ามันเป็นกระสุนชนวนกลางนะครับ ซึ่งเป็นที่เชื่อกันว่ามันจะให้ความน่าเชื่อถือที่สูงกว่ากระสุนชนวนริมหรือว่าชนวนข้างซึ่งในกรณีนี้ก็คือจุดสองสอง แอล อาร์ นะครับความแตกต่างที่ชัดเจนอีกอย่างหนึ่งของกระสุนทั้งสองขนาดนี้ก็คือจะเป็นในเรื่องของราคานะครับจุดสองสองเนี่ยถ้าเอาอย่างดีๆเลยเราซื้อกันอยู่ที่สักประมาณเท่าไหร่สักเจ็ดร้อย แปดร้อยนี่ผมว่าน่าจะซื้อได้นะครับแต่ว่าถ้าเป็นจุดสองห้าแล้วเนี่ย ลูกไทยเนี่ยมันจะต้องมีประมาณพันกลางๆแล้วนะครับ พันสี่ พันห้า บวกลบประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเป็นลูกนอกเนี่ยเรากำลังพูดถึงตัวเลข สองพัน อัพนะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแพงเลยสำหรับกระสุนขนาดเล็กๆแบบนี้นะครับแต่ว่าก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบแบบไหนอย่างไรนะครับก็เลือกกันได้ปืนรุ่นนี้มีให้ทั้งสองขนาดครับผมโอเคกลับมาที่ตัวปืนนะครับก่อนที่ผมจะทำคลิปนี้เป็นคลิปรีวิวกระสุนนะครับปืนรุ่นนี้เนี่ยจะมีฟีเจอร์หนึ่งที่เป็นฟีเจอร์ที่โดดเด่นมากนั่นคือในเรื่องของ การที่มันสามารถกระดกลำกล้องได้แบบนี้นะครับฝรั่งเรียกว่า tip up barrel นะครับแบบนี้เอ่อปืนรุ่นนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันจะมีความค่อนข้างลำบากมากในการขึ้นลำนะครับสไลด์เนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งเลยนะครับถ้าจะให้มันเบาหน่อยก็อาจจะต้องอ่ะดึงนกมันมา step หนึ่งแล้วก็ขึ้นลำอันนี้ก็จะเบาขึ้นแต่มันก็คงจะไม่ใช่กระบวนการขึ้นลำปืนที่ดีนักนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเขาก็เลยออกแบบมาให้ปืนรุ่นนี้สามารถโหลดกระสุนเข้าไปในลำกล้องได้เลยแบบนี้นะครับคุณก็จะไม่ต้องทำการขึ้นลำให้มันเหนื่อยอีกต่อไป บนสไลด์นะครับก็จะมีการระบุโลโก้ของ Beretta ไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโลโก้ที่ Beretta ใช้มาตั้งแต่เก่าแก่นะฮะ พี บี นี่น่าจะอ่านว่า Pietro Beretta มั้ง เอ้ย อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆนะ ถ้าผมออกเสียงผิดเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับ ถัดมาก็จะเป็นชื่อรุ่นขนาดกระสุนแล้วก็สถานที่ผลิตนะ Made in ยู เอส เอ นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็จะบอกว่าผลิตโดยบริษัท Beretta ยู เอส เอ Corporation เอ ซี เค เค นี่ก็ Accokeek นะครับ แล้วก็ เอ็ม ดี นี่คือรัฐนะ Maryland นะ ส่วนตรง Serration ที่มีมาให้เนี่ย อันนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะคมเลยนะครับ กินมือดีมากๆนะ แต่ก็อย่างที่บอกแหละมันจะดึงค่อนข้างที่จะยากมากเลย อีกสิ่งหนึ่งที่อยากให้สังเกตก็คือว่าปืนรุ่นนี้เนี่ยมันไม่มีขอรั้งปลอกนะครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าปืนตัวนี้เนี่ยเขาทำงานด้วยระบบ blowback นะครับ ก็คือว่าเวลายิงไปแล้วเนี่ยแรงของกระสุนมีอยู่เท่าไหร่เนี่ยมันก็จะมาเตะสไลด์ให้ถอยหลังกลับ แล้วก็โหลดกระสุนใหม่เข้าไปนะครับ กระสุนเนี่ยมันจะถูกดีดออกมาด้วยแรงของมันเองนะครับ ซึ่งพอมันไม่มีขอรั้งปลอกแล้วเนี่ยมันก็จะเด้งออกมาแบบไม่ค่อยมีทิศทางเท่าไหร่ละส่วนใหญ่ก็จะพุ่งขึ้นมาตรงๆนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าไอ้ปลอกกระสุนเนี่ยมันก็จะมามงกับหัวเรา อันนี้ถ้าเราโชคดี แต่ถ้าเกิดว่าเราโชคร้ายหน่อยเนี่ยมันก็จะหลุดเข้าไปในเสื้อเลยนะครับ ซึ่งมันก็ ร้อนดีเหลือเกินนะครับในกรณีนั้น และด้วยความที่ปืนรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นปืนระบบ blowback เนี่ย ดังนั้นการเลือกใช้กระสุนจึงมีความสำคัญมากกับปืนรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกใช้กระสุนที่ไม่เหมาะกับเขาเนี่ย ปืนมันอาจจะทำงานได้ไม่เต็มไซเคิลนะครับ มันอาจจะทำให้ปืนมีการติดขัด แล้วเวลาปืนมันมีการติดขัดแล้วเนี่ย ไอการจะแก้เนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากมากเลย เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปมันไม่มีขอรั้งปลอกนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะดึงสไลด์เพื่อเอากระสุนนัดเก่าออก แล้วก็ป้อนกระสุนนัดใหม่เข้าไปเนี่ย มันไม่สามารถทำได้แบบนั้นนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้อง เปิดลำกล้องมันออกนะครับ เอากระสุนเก่าออก ยัดกระสุนใหม่เข้าไปปิดและทำการยิง หรือเอากระสุนออก ปิดลงไปแล้วก็ป้อนกระสุนนัดใหม่แบบนี้เข้าไปนะครับ มันถึงจะสามารถกลับไปทำงานได้เป็นปกติ ดังนั้นแล้วสำหรับคนที่ใช้ปืนรุ่นนี้อยู่เนี่ย สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่าถ้าได้กระสุนมาแล้วเนี่ยลองเอาไปทดลองยิงดูนะครับกับปืนตัวนี้ว่ามันทำงานเต็มไซเคิลไหมนะ ถ้าเกิดว่ามันทำงานแล้วมันติดติดขัดขัดเนี่ยก็จะได้เปลี่ยนมันได้นะครับ อย่าได้กระสุนมาแล้วก็เก็บเลยไม่ยิงเลยอย่างนั้นเนี่ยผมไม่อยากแนะนำเลยเกิดมันมีปัญหามาเนี่ยเราไม่รู้ถึงเวลาเนี่ยมันจะแย่นะครับ นอกเหนือจากขอรั้งปลอกที่ปืนรุ่นนี้ไม่ได้มีมาให้นะครับ ก็คือในส่วนของคันค้างสไลด์นะครับ ปืนรุ่นนี้ไม่มีคันค้างสไลด์ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะไม่สามารถค้างสไลด์ได้เลยนะครับ ยิงนัดสุดท้ายต่อให้กระสุนหมดเนี่ยมันก็จะไม่ค้างสไลด์ให้นะครับ อันนี้เนี่ยมีแมกกาซีนอยู่แต่ไม่มีลูก มันก็จะไม่มีการค้างสไลด์ให้ เราไม่มีทางรู้เลยนะครับว่ากระสุนหมดแล้วหรือเปล่า จนกระทั่งเรายิงแล้วมันไม่มีอะไรออกไปนั่นแหละ เราถึงรู้ว่ากระสุนหมดแล้ว ในเรื่องของ safe ปืนรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีอยู่แค่ฝั่งเดียวนะครับ ก็คือฝั่งซ้ายนะอ่าถ้าเกิดว่าเห็นสีแดงๆอย่างนี้แสดงว่าไม่ได้ขึ้น safe เอาไว้นะครับ ถ้าเหนียวปุ๊บมันก็จะลั่นนะครับอ่าตัว safe เนี่ยสามารถขึ้นได้ทุกจังหวะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่ลดนกอยู่หรือว่าง้างนกนะครับ ก็จะสามารถ operate safe ได้ตลอดเวลา ในเรื่องของไกปืนรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบ Double Single Action นะครับ ผมจะขออนุญาตไม่ดึงไกให้ดูในคลิปนี้นะครับ เพราะว่า คู่มือเขาระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนว่าการ dry fire ในปืนรุ่นนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เข็มแทงชนวนหักได้นะครับ ซึ่งถ้าใครมีปืนรุ่นนี้อยู่แล้วอยากจะทำการ dry fire เนี่ยผมแนะนำให้ไปหาลูก dummy นะครับ หรือถ้าเอาตามคู่มือเขาเลยนะเขาบอกว่าให้ไปหาปลอกกระสุนที่ใช้แล้วอ่ะมาใส่แล้วก็ทำการ dry fire นะครับ ก็จะช่วยลดปัญหาเข็มแทงชนวนหักลงไปได้นะครับ แต่ว่าในนัดแรกเนี่ยที่เป็น double เนี่ยบอกได้เลยว่าน้ำหนักไกเขาเนี่ยค่อนข้างหนักมากนะครับ น่าจะมี สิบ up และน่าจะ สิบสอง สิบสาม ปอนด์นะครับ ส่วนไอตัวที่เป็นซิงเกิลเนี่ยอันนี้ก็จะ ไม่ bad เท่าไหร่นะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้า ปอนด์นะครับ แล้วก็ในกรณีของ Reset นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้สั้นเลยนะครับ สั้นมากๆเลยนะครับ อ่าโอเค อันนั้นก็จะเป็นในเรื่องของไก ในส่วนของด้ามปืนรุ่นนี้นะครับ ถึงแม้ว่าตัวจะเล็กนะ แต่ว่าด้ามเขาเนี่ยจะออกแนวอวบนะครับ จับไปเนี่ยรู้สึกว่ามันเต็มมือกระชับดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ผมชอบ ถามว่าเอ๊ะมันมี checker ไหม checker เนี่ยไม่มีเลยนะครับ ถ้าเป็นปืนตัวนี้นะอ๋อแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่มันเป็นด้ามพลาสติกสีดำๆอันนั้นนะมันก็จะมี checker อยู่เป็นตารางอยู่เหมือนกัน ถามว่ามัน neat ไหมมันก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดว่า neat นะครับ เพราะว่ากระสุนจุดสองสองหรือ สองห้า เนี่ยแรง recoil มันไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับ ส่วนข้างหลังตรงนี้ก็จะทำเป็น ducktail เอาไว้ให้นะครับ แต่ส่วนตัวผมว่ามันไม่ได้เป็น ducktail ที่ใหญ่อะไรนะครับ เวลายิงเนี่ยสไลด์มันก็แทบจะวิ่งเฉียดมือไปเลยนะครับ แบบนี้ ในกรณีของผมเนี่ยบางครั้งก็จะมีเจอสไลด์ bite บ้างนะครับ อันนี้เป็นเคสที่ผมเจอมากับตัวเอง ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับ ซึ่งจะมีอยู่แค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียวนะ ส่วนในเรื่องของตำแหน่งเนี่ยผมว่าอยู่ตรงนี้ดีแล้ว เพราะว่าปืนมันด้ามไม่ได้ใหญ่มากนะครับโอกาสที่นิ้วมันจะไปโดนเนี่ยมันมีอยู่สูงนะไม่ไม่ว่าจะเป็นคนถนัดซ้ายหรือถนัดขวาก็แล้วแต่ พอเวลากดปุ่มออกมาปุ๊บเนี่ยแมกกาซีนก็จะเด้งออกมาเลยนะครับ สำหรับตัวจุดสองห้าเนี่ยจะสามารถบรรจุกระสุนในแมกกาซีนได้ แปด นัดนะครับ บวก หนึ่ง ในลำกล้องก็จะเป็น เก้า แต่ถ้าเป็นจุดสองสองเนี่ยจะสามารถใส่กระสุนในแมกกาซีนได้ เจ็ด นัด บวก หนึ่ง ในลำกล้องเป็น แปด นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาถอดปืนรุ่นนี้กันบ้างนะครับ สิ่งที่ต้องทำอย่างแรกก็คือปลดแมกกาซีนออกมานะครับ กระดกลำกล้องไปด้านหน้าแบบนี้นะครับ ดึงนกออกมานิดนึงนะครับ ให้มันเบา สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือเราจะดึงสไลด์ถอยหลังมานิดนึง แล้วก็ยกด้านหน้าออกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ กึ๊บ อย่างนี้นะครับ ก็ยกออกไปอย่างนี้นะครับ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะสังเกตว่ามันไม่มีสปริง guide rod นะครับ ปืนรุ่นนี้ ส่วนวิธีจะประกอบกับนั่นก็คือ เอาเจ้าตัวด้านบนนะครับ สไลด์เนี่ย ไปล็อกไว้กับตรงข้างหลังแบบนี้นะครับ ให้มันสนิทแนบกันเหมือนปืนอยู่ในสภาพปกติ แล้วก็กดด้านหน้าลงไป แบบนี้นะครับ แล้วก็พับลำกล้องกลับลงมา ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับการถอดประกอบปืนรุ่นนี้นะครับ และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับปืนรุ่นนี้ที่ผมอยากจะฝากเอาไว้นะครับเดี๋ยวเราไปสรุปกันนิดนึงดีกว่าว่าข้อดีข้อเสียของเขาคืออะไรปืนรุ่นนี้เหมาะและไม่เหมาะกับใครนะครับอ่ะไปกันเลย โดยสรุปแล้วนะครับปืนรุ่นนี้เนี่ยมันก็เป็นปืนที่มีขนาดเล็กและก็น้ำหนักเบานะครับซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ดีของปืนที่ออกแบบมาให้เอาไปใช้งานในลักษณะการพกซ่อนนะครับอีกทั้งปืนรุ่นนี้เนี่ยยังมีฟีเจอร์ที่โดดเด่นนั่นก็คือการที่มันสามารถกระดกลำกล้องได้แบบนี้นะครับเราสามารถโหลดกระสุนนัดแรกเข้าไปได้เลยดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ปืนรุ่นนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายเลยทีเดียวส่วนกระสุนที่ใช้กับปืนรุ่นนี้ก็จะเป็นจุดสองสองหรือจุดสองห้าซึ่งทั้งคู่เนี่ยเป็นกระสุนที่มีแรง recoil น้อยทั้งคู่นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยสำหรับผู้ที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องการควบคุมแรง recoil ของปืนไม่รู้ว่าจะ control ปืนอย่างไรนะครับก็จะสามารถใช้ปืนรุ่นนี้ได้อย่างสะดวกมากๆนะครับซึ่งทั้งหมดที่ผมพูดมาเนี่ยถือว่าเป็นข้อดีนะครับทีนี้มาดูในฝั่งข้อเสียกันบ้างข้อเสียอย่างหนึ่งเลยที่ผมรู้สึกว่าผมติดนะครับก็คือในเรื่องของปืนรุ่นนี้มันไม่มีขอล้างปลอกนะครับดังนั้นเวลาปืนมันเกิดการติดขัดเนี่ยการจะเคลียร์กระสุนเก่าออกเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างยากไปสักนิดหนึ่งนะครับส่วนในเรื่องที่ปืนรุ่นนี้เนี่ยมันออกแนวเลือกลูกนะครับเพราะว่าเขาทำงานด้วยระบบ blowback อาศัยแรงของกระสุนล้วนๆในการทำงานนะครับอันนี้เนี่ยผมมองว่า มันก็ไม่ได้เชิงว่าจะเป็นข้อเสียอะไรที่ซีเรียสขนาดนั้นเพราะว่าถ้าเกิดเราหากระสุนที่มันเหมาะกับเขาได้แล้วเนี่ยอันนี้ก็คือจบนะครับมันไม่ได้เป็นปัญหาที่ตามหลอกหลอนเราอะไรขนาดนั้นนะสำหรับคนที่กำลังสนใจหาปืนรุ่นนี้เอาไว้ใช้งานนะครับผมอยากจะฝากข้อคิดเอาไว้นิดหนึ่งนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมก็มองว่าปืนรุ่นนี้เนี่ยเป็นปืนที่ดีรุ่นหนึ่งนะครับงานเงินการประกอบอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็สามารถทำงานได้ด้วยดีในตัวของมันแต่ว่าวัตถุประสงค์การใช้งานของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างเฉพาะนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือออกแบบให้เป็นปืนพกซ่อนยิงกันในระยะใกล้ระยะประชิดยามภัยใกล้จะถึงตัวถ้าใครคิดว่าซื้อปืนกระบอกนี้แล้วเนี่ยจะใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ครอบคลุมในทุกมิติการใช้งานเนี่ยผมว่าปืนรุ่นนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอย่างที่ผมบอกคุณกำลังมองหาปืนที่เอาไว้พกซ่อนได้แนบเนียนนะครับปืนรุ่นนี้เนี่ยผมว่าไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนและทั้งหมดก็คือคลิปในวันนี้นะครับเช่นเดิมถ้าเกิดว่าคุณชอบวิดีโอของผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับหรือถ้าอยากจะพูดคุยอะไรคอมเมนต์อะไรกันเนี่ยก็สามารถพิมพ์ไว้ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมก็จะเข้าไปอ่านในทุกๆคอมเมนต์และก็เช่นเคยพบกันใหม่กับผมปั่น gunabout ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ